ผมถามก่อนรัชกาลที่ห้าที่เราไม่มีไม่มีทหารเราปกครองบ้านเมืองได้ยังไง เราลืมไปนะครับ แล้วเพิ่งมาเริ่มมีรัชกาลที่ห้านี่เอง ทหารมีที่อย่างอย่างเดียวครับ ยึดอำนาจตัวเอง ผลัดกันยึดอำนาจ แล้วก็เพื่อจะครอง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 บ้านเมือง ถ้าไม่ออกมาหน้าฉากอยู่หลังฉาก เป็นที่น่าเสียดาย เราไม่เข้าใจข้อนี้กัน ถ้าทหารรู้ตัวว่าไม่มีอำนาจ ไม่ว่าทหารหรือพลเรือน ต้องฟังคำสั่งจากรัฐบาลเท่านั้นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ อำนาจสูงสุดอยู่ที่ที่คณะรัฐบาล ไม่ใช่อยู่ที่ปืน ไม่ใช่อยู่ที่แม่ทัพนายกอง แม่ทัพนายกองต้องฟังคำสั่งของของรัฐบาล นี่ที่ รัฐบาลแต่ละครั้งเนี่ยแม่ทัพนายกองไม่กี่คนมาคิดกันครับนายร้อยนายพันกี่คนที่ร่วมร่วมด้วย ไม่ไม่ต้องกล่าวถึงพลทหาร เราระบบเรากดกันลงไปอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ทหารเนี่ยนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย เศรษฐกิจตกต่ำ ก็ตกลงกันว่าจะไม่ขึ้นเงินเดือน ไม่ว่าทหารและพลเรือน และดุลออกด้วยนะครับตำแหน่งที่ไม่สำคัญลดเลยเรียกถูกดุลออก พระองค์เจ้าบรมเดชท่านเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหม ท่านไม่ยอมครับ ท่านบอกทหารเนี่ย เลี้ยงเขาต้องเลี้ยงให้เต็มที่กฎเขางี้มันไม่ถูก ตอนนั้นพระยาโกมารกุลมนตรีเป็นเสนาบดีกระทรวงคลังกระทรวงพระคลัง ทหารนี่มันเหมือนกับแขกยาม ยังไม่ไม่เห็นจะจับขโมยได้สักคนแล้วเราจะเอาอะไรกันล่ะ ไม่มีก็ไม่เห็นจำเป็นอะไรเลยโอ้โหเรื่องทะเลาะพระองค์เจ้าบรมเดชลาออกเลย ที่ที่เนี่ยเป็นเหตุหนึ่งที่ท่านกลับมาเป็นกบฏ ว่าท่านถือว่าทหารถูกหยามมาตั้งสมัยนู้นแล้วคือก็จริงๆทหารทหาร พูดว่ามีไว้ทำไม เพราะประเทศ ของเราประเทศเล็กนิดเดียว แล้วจนตราบจนเมื่อสงครามโลกครั้งที่แล้วเนี่ย แล้วดินแดนที่ติดต่อกับเรานี่มันเป็นอาณานิคมนั้นด้านหนึ่งก็เป็นของ ของอังกฤษ มาลายูพม่า ด้านเป็นของฝรั่งเศสลาวเขมรยวน แล้วเราไปรบกับใคร แล้วทหารไทยตั้งมาในรัชกาลที่ห้าเนี่ยชัดเจนเลยนะครับรัชกาลที่ห้าเสด็จไปอินเดียท่านไปเรียนรู้จากอินเดียมา ทหารมีไว้สำหรับปราบ อังกฤษมันเริ่มเอาทหารมาปราบเมื่อเกิด Indian Mutiny ขึ้นนะ แต่ก่อนมันเกือบจะไม่มีทหารเลยมันมีทหารไปไปปราบไอ้พวกกบฏ แข็งแข็งข้อทหารไทยก็เหมือนกันนะครับ ตั้งรัชกาลที่ห้าสิ่งแรกที่ปราบก็คือกบฏที่เรียกว่าผีบุญภาคอีสาน ภาคอีสานก็ถือว่า เราขยายออกไปก็ไปก้าวก่ายเขาไง เขาก็เขาก็ปฏิเสธ ก็เลยเนี่ยหาเขาเป็นเป็นผีบ้าผีบุญ เขาเขาเรียกเขาผู้มีบุญตนเองเนี่ยครั้งแรกภาคอีสานครั้งที่สองก็กบฏ เงี้ยวเมืองแพร่ก็เช่นเดียวกันครับ พวกแพร่พวกน่านเขาถือตัวเขาเป็น อิสระไกลๆเนี่ยปกครองแบบ จักรวรรดิวัตรสมัยก่อนเนี่ย พวกเจ้าเมืองเขาก็มีมีมีเป็นตัวเขาเต็มที่ ส่งดอกไม้ธูปเทียนมาถวายปีละครั้งสองปีละครั้งหรือสามปีครั้งเท่านั้นเองเราก็ยึดอำนาจมามากขึ้นอย่างนั้น ก็เมืองแพร่ เอิญเอิญเมืองแพร่แพ้ถ้าเมืองแพร่ชนะก็หมดนะทางภาคเหนือ ปฏิเสธหมดเลยตอนตอนนั้นอังกฤษมันหนุนหลังด้วย เพราะอย่าลืมนะเชียงใหม่ก็อยู่ใต้พม่าตั้งสองร้อยปีอังกฤษมันจะเอาด้วย โอ้โหมันไม้สักทั้งนั้นเลยนี่ มันเป็นสิ่งที่ออกส่งออกสำคัญเป็นนั้นคือไม้ เพราะฉะนั้นทหาร มีไว้ทำไมก็อย่างว่าไว้ปราบ อันที่สามก็ปราบที่ปัตตานีแต่เขาก็มีสุลต่านปัตตานีนั้นถูกย้ายไปอยู่นครสวรรค์เลยครับยุบเลยเลิกสุลต่านเลย เนี่ยส่งผู้ราชการจังหวัดไปเพราะเดิมทีเดียวเนี่ยสมเด็จกรมยามรงท่านเป็นเป็นมหาดไทยเนี่ยท่านใช้วิธีละมุนละม่อมนะเจ้าเมืองก็อยู่ต่อไปแต่ว่ามีเอาเอาแบบฝรั่งนะมีข้าหลวงไปที่จริงข้าหลวงมีอำนาจเต็มที่แต่สำหรับชาวบ้านแล้วเจ้าเมืองก็ยังเป็นใหญ่อยู่ แต่ว่ารับรับหลังแล้วนะเจ้าเมืองจะทำอะไรต้องปรึกษาข้าหลวง ข้าหลวงก็มีหน้าที่ เก็บภาษีอากรต่างๆส่งมากรุงเทพ เนี่ยหม่อมศรีพรหมมาเล่าผมฟังเลยนะเพราะว่าท่านเป็นลูกเจ้าหลวงเมืองเมืองเมืองน่าน ข้าหลวงเนี่ย เอาท่านมาเลี้ยงเป็นลูกขอขอขอเจ้าหลวงมาเลี้ยงเป็นลูก หม่อมศรีบอกเลยข้าหลวงมีหน้าที่เก็บเงินส่งกรุงเทพแล้วเวลามาเนี่ย ลงเรือหลวงมานะมีตราพระราชสีห์ชาวบ้านไม่กล้าแตะเลยเอาเงินส่งส่งมากรุงเทพเก็บเงินเท่านั้นเองแล้วก็ข้าหลวงก็อยู่มันคอยประสานด้วยพระหลวงพระบางมันติดกับ เมือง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 น่านเนี่ย หลวงพระบางมันตอนนั้นไอ้ฝรั่งเศสมันฮุบเอาไปแล้วด้วยก็ต้องเจรจาดีๆว่าไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆเนี่ย ผมถามก่อนรัชกาลที่ห้าที่เราไม่มีไม่มีทหารเราปกครองบ้านเมืองได้ยังไง เราลืมไปนะครับแล้วเพิ่งมาเริ่มมีรัชกาลที่ห้านี่เอง นี่เราเราลืมความข้อนี้ไป แล้วทหารเนี่ย ตั้งแต่มีตั้งรัชกาลที่ห้ามาผมถามอยากจะถามคุณเราไปรบชนะใครมาบ้างมั้งเมื่อคุณชวลิตซึ่งเป็นทหารมีชื่อเสียงมากนะเป็นแม่ทัพรบกับลาวยังแพ้เลยผมอยากผมอยากจะถามพูดงี้ทหารโกรธผมมากเลยทหารมีนี่อย่างอย่างเดียวครับยึดอำนาจตัวเองผลัดกันยึดอำนาจแล้วก็เพื่อจะครอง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 บ้านเมือง ถ้าไม่ออกมาหน้าฉากอยู่หลังฉากเป็นที่น่าเสียดาย เราไม่เข้าใจข้อนี้กันทหารก็ดีๆก็มี แต่ทหารจะให้ดีต้องให้เล็กมีคุณภาพอย่าอย่าไปเน้นที่ปริมาณ โดยเฉพาะเนี่ยการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันมันหมดสมัยแล้วผมผมพูดชัดเจนเลยปีนี้คุณต้องการทหารสักสองหมื่นคุณประกาศเลยครับคนจะมาสมัครเยอะเลยคนมันว่างงานเยอะแยะแล้วมาเป็นทหารสองปีเนี่ยคุณฝึกเขาให้ดีๆนะออกจากทหารมาแล้วเขาเขาจะเป็นพลเมืองดีทำงานในสารพัดเลยตอนนี้เปล่าเลยคุณเกณฑ์มันทำอะไรเอาไปเป็นเบารับใช้พวกนายพลต่างๆแม้นายพลนอกจากการแล้วก็ยังมีทหารรับใช้อยู่ผมว่าวิธีการมันผิดหมดเลย แต่สมัยใหม่นี่มันยิ่งกว่ายิ่งกว่าระบบศักดินาอีกเราเราไม่คำนึงข้อนี้กันเลย เกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ใช่ศักดินาครับคุณเกณฑ์เนี่ยมีสิทธิตามกฎหมายคุณเอาเข้ามาเป็นแต่เมื่อเอาเข้ามาแล้วเนี่ยนะเขามาอยู่สองปีเนี่ยคุณจะฝึกเขาที่ไม่ใช่ฝึกเรื่องรบพุ่งอย่างเดียวเพราะเราไม่รบพุ่งกับใครฝึกเขาว่าออกไปจะได้ หลังจากเกณฑ์เป็นทหารสองปีแล้วออกไปเนี่ยจะทำมาหากินได้ ลูกชาวชาวชาวไร่ชาวนาที่ยากจนมาฝึกอะไรต่างๆกลับไปโอ้นี่คนก็จะลือเลยว่าเข้ามาเกณฑ์มาเป็นทหารสองปีออกมาแล้วมีมีคุณค่าเหมือนแต่ก่อนเนี่ยบวชสามเดือนสี่เดือนออกไปมีคุณค่าเพราะพระท่านมีความรู้ดีกว่าชาวบ้านแต่ตอนนี้มันไม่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 ได้ผลแล้ว เพราะพระเองสมัยนี้ก็ไม่ไม่ทันชาวบ้านแล้ว บวชอย่างดีก็เป็นพระที่ดีแต่ไม่รู้เรื่องชาวบ้านเลยนี่อันตรายอยู่ตรงนี้เราคือเราปรับตัวไม่ทันกับสถานการณ์ที่มันเป็นไปในโลกปัจจุบันนี้ ท่านไปเห็น เมืองฝรั่งท่านเห็นว่าเจ้าฝรั่งที่ทีหลังเนี่ยเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยแล้วเนี่ยพวกเจ้าฝรั่งก็เป็นทหารเพราะทหารฝรั่งมันไม่มีอำนาจท่านก็นึกว่าเออเนี่ยเป็นอย่างน้อยมันเขาก็เลี้ยงเอาไว้เพราะไม่มีอำนาจอย่างน้อยมีเกียรติยศนี่ผมว่าท่านคิดผิดในเรื่องนี้เจ้าฟ้าในทหารหมดเลยทูลกระหม่อมบริพัตรเนี่ยโอ้โหท่านถ้าให้ท่านเลือกได้นะท่านเป็นนักดนตรีที่สามารถท่าน มีความละเอียดอ่อนในทางวรรณศิลป์ในทางปรัชญาเพราะเป็นเจ้าฟ้าถูกบังคับให้เป็นทหารแล้วท่านในทหารบกมานะ กลับมาเกิดตั้งทหารเรือขึ้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารเรือ เอาทีหลังทหารบกก็ให้น้องท่านทูลกระหม่อมเล็กเป็นเสนาธิการทหารบกทูลกระหม่อมเล็กสิ้นแต่เอาทูลกระหม่อมบริพัตรมาเป็นทหารบกอีกคือลูกใช้ได้ตั้งใจก็ใช้ใช้ใช้ได้ไม่นึกถึงหัวอกอะไรของลูกจะเป็นยังไงบ้าง ในหลายเรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับคนที่ลำบากคือไอ้พวกพลทหารต่างนี้ถูกถูกมันถูกรังแกถูกใช้สารพัดเลยมันกดขี่มันขั้นขั้นแต่พอมันเป็นพอมันได้เป็นนายพลแล้วมันยิ่งใหญ่มากนะอย่างนี้สามสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยถ้ามีทหารอยู่เนี่ยผมว่าเราสามารถจะรอมชอมกันได้เลยครับพวกนั้นที่เขาเป็นมุสลิมต่างๆที่เขาต้องการแยกแยะไปจากเมืองไทยเนี่ยเพราะทหารไปกดขี่เขาเราปกครองสามสี่จังหวัดภาคใต้เหมือนปกครองมันขึ้นเลยถ้าเราเปลี่ยนทัศนคตินี้เนี่ยให้อำนาจเขาเคารพเขาผมอยากจะรู้ทหารที่ไปปกครองสามสี่จังหวัดภาคใต้มีใครเรียนภาษายาวีไหม มีใครเข้าใจศาสนาอิสลามไหมไม่ใช่ไม่ต้องนับถือแต่ต้องรู้สิว่าคนพื้นเมืองเขานับถืออะไรอย่างน้อยก็ต้องไม่ไปกระทบกระเทือนเขาเพียงของง่ายๆอย่างนี้ยังไม่ทำกันแล้วจะไปปกครองบ้านปกครองเมืองได้ยังไงจะเป็นรั้วของชาติได้ยังไง ได้ครับถ้าทหารรู้ตัวว่าไม่มีอำนาจไม่ว่าทหารหรือพลเรือนต้องฟังคำสั่งจากรัฐบาลเท่านั้นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอำนาจสูงสุดอยู่ที่ที่คณะรัฐบาลไม่ใช่อยู่ที่ปืนไม่ใช่อยู่ที่แม่ทัพนายกองแม่ทัพนายกองต้องฟังคำสั่งของของรัฐบาล เมื่อ มิสซิสแทชเชอร์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโฟกแลนด์ไอแลนด์อยู่นู่นสุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์เลยนะครับมาอยู่อเมริกาใต้มันมีที่ส่วนหนึ่งที่อังกฤษถือเป็นของเขามิสซิสแทชเชอร์ต้องการจะยึดคืนเรียกทหารมาเลยครับฉันจะเอาอย่างนี้นะสั่งทหารเลยทหารก็ทำตามคำสั่งนายกเพราะเขาเป็นผู้บัญชาการ นายกรัฐมนตรีนี่ ต้องใหญ่กว่าทหารทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ โรสเวลต์เป็นประธานาธิบดี แม่ทัพเนี่ยต้องฟังคำสั่งหมดเลย โดยเฉพาะอย่างแม็กอาเธอร์เนี่ยแม็กอาเธอร์ยึดญี่ปุ่นได้เลยนะแม็กอาเธอร์จะให้มีพระเจ้าแผ่นดินหรือไม่มีก็ได้ตอนมีอำนาจเต็มที่เลยแต่ได้เกิดสงครามเกาหลีแม็กอาเธอร์เห็นว่าต้องตีตะลุยเกาหลีเหนือไปให้หมดเลยจะได้เสร็จสักทีนึงทรูแมนมันสั่งปลดเลยครับทรูแมนเป็นประธานาธิบดีไม่มีอำนาจอะไรเลยสั่งปลดทหาร แม็กอาเธอร์ก็จะยอมถูกถูกปลดเลย ระบบต้องเป็นอย่างนั้นครับถ้าไม่ยอมมาคุณต้องเอาทหารทั้งหมดลุกฮือมาสู้เขาเป็นเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ นี่ที่ รัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยไม่ทัพในกองไม่กี่คนมาคิดกันครับนายร้อยนายพันกี่คนที่ร่วมร่วมด้วย ไม่ไม่ต้องกล่าวถึงพลทหาร เราระบบเรากดกันลงไปอย่างนี้มันใช้ไม่ได้ ผมว่าระบบทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ยอันตรายมากเพราะเมื่อรอสอร้อยสามสิบพวกทหารหนุ่มๆที่ถูกจับนะครับเขายังเชื่อเลยว่าปลัดกระทรวงก็ดี เสนาบดีก็ดีเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเป็นคนอุทิศตัวเพื่อบ้านเพื่อเมืองผมไม่แน่ใจนะว่าทหารสมัยนี้จะเห็นว่าเจ้านายกี่คนที่ซื่อสัตย์สุจริตกี่นะกี่คนที่มีความสามารถเนี่ยเอาก็ง่ายๆเลยครับ ไปดูที่พวกรอสอร้อยสามสิบเขาคิดยังไงแล้วแล้วพวกแม่ทัพนายกองนั้นเขาก็ให้ความเป็นธรรมกับคนต่างๆเหล่านั้นด้วย ผมว่าสำคัญที่สุดในการปกครองเนี่ย ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันผู้ใหญ่ต้องเห็นใจผู้น้อย ผู้น้อยต้องรู้จักเคารพผู้ใหญ่เคารพในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร ว่าผู้ใหญ่เป็นมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความสามารถแล้วเขาขึ้นมาด้วยความสามารถเขาเองนี่แต่สมัยนี้มันมันมันใช้เส้นกันทั้งนั้นนี่ครับมันไม่ได้ขึ้นมาด้วยความสามารถตัวเอง หนึ่งครับต้องตกลงกันก่อนว่าเราต้องการทหารเป็นจำนวนเท่าไหร่ สำหรับผมแล้ว นึกถึงคุณภาพ ดีกว่าปริมาณ คุณภาพไม่น้อย และทหารสมัยนี้ไม่จำเป็นจะต้องรบทัพจับศึกอย่างเดียวทหารสมัยนี้อาจจะมาช่วย ทำกิจการต่างๆที่พลเรือนไม่ถนัดจะทำก็ได้เนี่ยเช่นมันลอกครูคลองลอกแม่น้ำเจ้าพระยาทำได้ทั้งนั้นเพราะว่าทหารมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และเราต้องการทหารเท่าไหร่ยกตัวอย่างปีนี้ต้องการสองหมื่น ประกาศเลยใครสมัครเป็นทหารบ้างผมเชื่อคนสมัครจมเลย ที่ไปเกณฑ์มาเนี่ยมันประโยชน์มันได้ใครมันได้กับไอ้พวกสัสดีที่มันกินกินที่บนกันจับใบดำใบแดงเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเอาเข้ามาอยู่สองปี เขาทำนะให้เขาไปเป็น คนรับใช้ในในพล ต่างๆผมว่ามันผิดหมดเลยครับ ในรูปแบบเป็นสมัยใหม่แต่ แต่ความเป็นจริงนั้นมันยังเป็นศักดินาอยู่ทำไมนายพลจะต้องมีมีมีเอาทหารมาเป็นเบา ก็จ่ายเงินเดือนให้เขาพอเนี่ยเขาไปจ้างจ้างเบาไพร่อะไรได้ได้เลย แล้วเงินเดือนเงินเดือนนายพลก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ยนี่ผมพูดให้ฟังทำอะไรให้เป็นจริงจังดีกว่าให้มันสมสมน้ำสมเนื้อ ไม่ใช่ฝันอยู่อยู่ในอวกาศนะคนที่มันเดือดร้อนคือคนเล็กคนน้อยที่มันเดือดร้อนไอ้คนใหญ่คนโตไม่เดือดร้อนนะครับ ไปเดี๋ยวมันก็เป็นนายกเดี๋ยวมันผลัดลงมาเป็น นั่นมันก็ไอ้พวกนี้ปกครองบ้านปกครองเมืองไม่เป็นอีกบ้านเมืองถึงความหายนะไอ้พวกนี้ทั้งนั้นนะครับ พวกพวกพวกที่ไม่รู้จักตัวเองแล้วนึกตัวเองสามารถแล้วอาศัยไอ้พวกเนติบริกร ที่นักกฎหมายอุดหนุนไอ้พวกนี้มา อันตรายอยู่ตรงนี้เอง